ส่วนความคืบหน้าเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดจักรยานยนต์บอมที่บริเวณลานจอดรถหน้าสถานีรถไฟรือเสาะจังหวัดนราธิวาสที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวานนี้ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแล้วหนึ่งนาย ผู้เสียชีวิตคือสิบเอกทวีวัฒน์อ่อนขวัญเพชรสังกัดกรมทหารพรานที่สิบเอ็ดโดยเสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดยะลาญาติได้รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สำนักสงฆ์บ้านระไมตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา ส่วนความคืบหน้าในการสอบสวนเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆภายในเขตเทศบาลซึ่งสามารถใช้การได้ ยี่สิบ ตัวขณะที่การสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าคนร้ายมาด้วยกันสองคนอำพรางตัวด้วยการแต่งชุดดาวะ โดยพยานบางส่วนจำรูปพรรณของคนร้ายได้เจ้าหน้าที่เตรียมประสานเชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาให้ปากคำ ทางนี้แหล่งข่าวในความมั่นคงระบุว่าขณะที่คนร้ายก่อเหตุยังคงซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่อำเภอรือเสาะ ส่วนที่จังหวัดปัตตานีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมคณะ ได้เดินทางไปยังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าตำบลเขาตูมอำเภอยะรังเพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และร่วมประชุมขับเคลื่อนการปฏิบัติงานอำนวยความยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งเรื่องการดำเนินคดีและการเยียวยาเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยเห็นว่างานนิติวิทยาศาสตร์และงานพิสูจน์หลักฐานเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเรื่องการอำนวยการยุติธรรมให้กับประชาชน